สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Shazam! Fury of the Gods เฮสเปร่า คาลิปโซ่ และแอนเธีย ลูกสาวทั้ง 3 คนของเทพเจ้าแอตลาส ได้กลับมาทวงแค้นของพวกเธออย่างโลกมนุษย์ด้วยกองทัพของมังกรและสัตว์ประหลาดอันดุร้าย ในขณะที่บิลลี่แบทสันกำลังทำความเข้าใจถึงภาระหน้าที่ของการเป็นซูเปอร์ฮีโร่ต้องร่วมมือกับครอบครัวของพวกเขาออกปกป้องโลกอีกครั้งในนามของชาแซม ท่ามกลางกระแสชื่นชมอย่างล้นหลามของภาพยนตร์ภาคแรกนะครับผมกลับอยู่ฝั่งตรงข้ามอย่างสิ้นเชิงครับทุกคำชมที่ชาแซมภาคแรกได้รับเนี่ยมันกลับไม่ใช่สิ่งที่ถูกจริตกับผมสักเท่าไหร่ครับโดยเฉพาะกับการยิงมุกตลกเลี่ยราดในสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวานของภาพยนตร์ครับแต่จะว่าไปแล้วความรู้สึกเหล่านั้นเนี่ยมันกลับส่งผลดีกับผมในการรับชมภาพยนตร์ภาคนี้นะครับเพราะว่ามันทำให้ผมไม่คาดหวังอะไรจากภาพยนตร์เลยครับและก็ยังพอรู้ทิศทางของมันนะครับว่าทุกอย่างนั้นจะถูกสื่อสารออกมาด้วย mood and tone แบบไหนนั่นจึงทำให้ผมรู้สึกสนุกกับ Shazam Fury of the Gods มากกว่าที่ผมคิดเอาไว้ครับ จุดที่ผมชอบมากที่สุดของภาพยนตร์ภาคนี้ก็คือพัฒนาการของตัวละครที่ถูกต่อยอดมาจากภาพยนตร์ภาคที่แล้วครับโดย Shazam Fury of the Gods โฟกัสไปยังช่วงเวลาแห่งความก้ำกึ่งระหว่างเด็กวัยรุ่นกับผู้ใหญ่ที่บรรลุนิติภาวะนะครับโดยตัวละครอย่างบิลลี่แบทสันในวัย 17 ย่าง 18 ปีนั้นถูกผลักให้กลายเป็นผู้นำของชาแซมิลี่หรือว่าครอบครัวซูเปอร์ฮีโร่ของเขานั่นเองครับซึ่งตัวเขาเนี่ยก็ยังไม่สามารถนิยามความหมายของคำว่าผู้นำได้ซะด้วยซ้ำไปนะครับนอกจากนี้การตั้งตนเป็นผู้นำของบิลลี่ยังเป็นสิ่งที่ไม่มีใครในบ้านร้องขอเช่นเดียวกันกับการยกครอบครัวออกไปปกป้องเมืองให้ปลอดภัยแต่กลับสร้างความเสียหายให้แก่เมืองที่พวกเขาอยากจะปกป้อง จนทำให้ประชาชนรวมถึงสื่อทุกสำนักเนี่ยรวมกันประณามการกระทำของพวกเขาครับ ไม่เพียงแต่ตัวละครหลักอย่างบิลลี่เท่านั้นนะครับแต่ตัวละครคู่ซี้อย่างเฟรดดี้รวมไปถึงตัวละครสมทบอย่างแมรี่เองเนี่ยก็เติบโตเป็นวัยรุ่นขึ้นมาพร้อมกับบิลลี่เช่นกันครับนั่นจึงทำให้พวกเขามีแนวความคิดเป็นของตัวเองโดยเฉพาะในแง่ของการใช้ชีวิตและการวางแผนอนาคตในฐานะมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งครับที่ยังคงต้องการมีชีวิตส่วนตัวเมื่อพวกเขาไม่ได้เป็นซูเปอร์ฮีโร่ครับซึ่งแนวทางของพวกเขาก็แตกต่างจากบิลลี่อย่างสิ้นเชิงแม้ว่าองค์ประกอบและก็ความขัดแย้งที่ตัวหนังสร้างขึ้นมานั้นมันจะเบาบางและก็ไม่ได้ถูกนำมาใช้ประโยชน์สักเท่าไหร่นักนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันกลับมีส่วนสำคัญครับในการนิยามคำว่าครอบครัวซึ่งเป็นการต่อยอดวัตถุดิบหลักจากภาพยนตร์ภาคแรกได้อย่างน่าชื่นชมครับ โดยเฉพาะกับ part ดราม่าที่แม้จะมีเวลาบนจออันน้อยนิด แต่มันกลับสามารถมอบความอบอุ่นหัวใจให้กับผู้ชม ผ่านบทสนทนาเพียงแค่ไม่กี่ประโยคเท่านั้นครับ นอกจากพัฒนาการของตัวละครแล้วนะครับ Shazam! Fury of the Gods ยังเป็นภาพยนตร์ที่มีสเกลใหญ่ขึ้นกว่าภาคแรกอย่างชัดเจนครับ โดยเฉพาะในแง่ของฉากแอคชั่น ซึ่งเหล่าตัวละครต้องเผชิญหน้ากับ 3 เทพเจ้า ที่มีพลังพิเศษอันแตกต่างกันนะครับ ทั้งการเคลื่อนย้ายวัตถุ การควบคุมจิตใจมนุษย์ รวมไปถึงพลังอันยิ่งใหญ่อย่างการเคลื่อนย้ายแกนโลกครับ มันนำมาซึ่งการออกแบบฉากแอคชั่นที่มันเต็มไปด้วยงาน CG สุดอลังการนะครับ รวมไปถึงมังกรตัวเป้งนะครับที่ไม่ได้มาเพียงแค่ตัวประกอบเท่านั้น แต่ยังเป็นอีกหนึ่งศัตรูหลักที่ครอบครัวชาแซมเนี่ยต้องร่วมต่อสู้ด้วยครับ นั่นจึงทำให้ในช่วงครึ่งหลังของภาพยนตร์นั้น เดินหน้าด้วยฉากแอคชั่นแบบล้วนๆเลยนะครับ แม้มันจะมีช่วงที่โมยิงมุกตลกขัดขาตัวเองอยู่บ้าง แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยมันก็นับว่าสนุกเพลิดเพลินทีเดียวครับ หากจะให้ติเนี่ยมันก็คงจะหนีไม่พ้นความเป็นสูตรสำเร็จมากๆของภาพยนตร์นะครับ ผมรู้สึกว่าในยุคสมัยที่โลกใบนี้เนี่ยมันเต็มไปด้วยภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ การมีอยู่ของมันเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ท้าทายขึ้นเรื่อยๆครับ โดยเฉพาะกับการตามหาลายเซ็นอันเป็นเอกลักษณ์ และการสร้างจุดยืนที่โดดเด่นแตกต่าง แต่ Shazam! Fury of the Gods กลับเป็นภาพยนตร์ที่เดินหน้าตามขนบและก็พิมพ์นิยมอย่างหมดจดเลยนะครับ ทั้งแรงจูงใจของวายร้าย ที่หมายมั่นปั้นมือจะครองโลกอย่างไม่มีที่มาที่ไปครับ รวมไปถึงสูตรสำเร็จด้านกราฟชีวิตของตัวละคร ที่มักจะพุ่งสูงสุดในช่วงต้นนะครับ ก่อนที่จะดิ่งลงในช่วงกลางเรื่อง แล้วก็ลุกขึ้นสู้ใหม่อีกครั้งในช่วงท้าย พอทุกอย่างเนี่ยมันเดินตามขนบแบบทุกกระเบียดนิ้ว มันจึงทำให้ผู้ชมนั้นสามารถคาดเดาทิศทางล่วงหน้าได้อย่างง่ายดายครับ และซ้ำร้ายเมื่อทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนจอนั้น มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากสิ่งที่ผู้ชมเนี่ยคาดเดาเลยครับ นอกจากนี้ตัวหนังยังมีรอยแผลให้เห็นอยู่ตลอดทั้งเรื่องนะครับ โดยเฉพาะในแง่ของความต่อเนื่องของเหตุการณ์ ซึ่งมันเป็นปัญหาที่พบเห็นได้บ่อยนะครับในภาพยนตร์แอคชั่นที่มักจะเล่าหลายเหตุการณ์เนี่ยพร้อมกันแบบคู่ขนาน และก็ต้องหวังพึ่งการตัดต่อ เพื่อประคองเวลาไม่ให้แต่ละเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดช่องว่างระหว่างกันมากจนเกินไปครับ และหากไม่นับว่าจักรวาล DC กำลังจะถูก reboot เพื่อจะเดินหน้าไปสู่ทิศทางใหม่นะครับ ทิศทางในอนาคตของชาแซมเนี่ยก็นับว่าน่าสนใจอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ แต่น่าเสียดายครับที่เชื้อไฟ ซึ่งถูกใช้ในการปูอนาคตเหล่านั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตอนจบของภาพยนตร์ รวมไปถึงฉากหลังเครดิตของเรื่องเนี่ยมันเป็นเถ้าถ่านจากจักรวาลเก่าที่กำลังจะถูกโละทิ้งครับ แต่อย่างน้อยนะครับผมก็คิดว่าเราสามารถมอง Shazam! Fury of the Gods ในฐานะภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่งที่มันสามารถมอบความบันเทิงแบบเต็มสูบให้กับผู้ชมได้อย่างไม่ขัดเขินครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Shazam! Fury of the Gods ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ ครอบครัวคือการอยู่เคียงข้างคนที่เรารักและปล่อยให้พวกเขาเติบโต เห็นได้ชัดจากภาพยนตร์ภาคแรกนะครับว่าบิลลี่แบทสันคือเด็กที่ถูกคนรอบตัวเนี่ยหมางเมินมาโดยตลอดครับเขาไม่เคยเจอหน้าพ่อและก็ถูกแม่แท้ๆเนี่ยทอดทิ้งไปตั้งแต่ยังเด็กก่อนที่ในตอนจบของภาพยนตร์ภาคที่แล้วบิลลี่ได้มีโอกาสสัมผัสกับคำว่าครอบครัวเป็นครั้งแรกครับซึ่งแม้จะเป็นความผูกพันที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันทางสายเลือดแต่บิลลี่เองก็เชื่อมโยงกับครอบครัวนี้อย่างแนบแน่นนะครับเขากลัวที่จะเสียทุกอย่างไปจนสร้างความอึดอัดให้กับทุกคนอย่างไม่รู้ตัวครับ ปัญหาสำคัญก็คือบิลลี่นั้นยึดติดกับทุกคนในครอบครัวจนเขาไม่สามารถมองเห็นคุณค่าที่แท้จริงของตัวเองได้อีกต่อไปครับ โดยบิลลี่เนี่ยพยายามจะยกระดับตัวเองให้คู่ควรกับพลังที่เขาได้รับนะครับด้วยการรวมสมาชิกชาแซมิลี่ทุกคนให้กลายเป็นหนึ่งเดียวพร้อมกับวางตัวเองให้เป็นผู้นำของกลุ่มทั้งที่ตัวเขาเนี่ยยังไม่สามารถนิยามความหมายของการเป็นผู้นำได้อย่างถูกต้องด้วยซ้ำนะครับ ด้วยภาระและความสับสนดังกล่าวกลายสภาพเป็นความกลัวครับบิลลี่กลัวครับว่าหากเขาทำทุกอย่างผิดพลาดทุกคนในครอบครัวเนี่ยจะหันหลังให้กับเขาบิลลี่นำเอาความสามารถที่แท้จริงของตัวเองไปฝากเอาไว้กับคำว่าครอบครัวจนทำให้เขาไม่แน่ใจนะครับว่าหากตัวเขาเองเนี่ยปราศจากครอบครัวและต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวเขาจะยังคู่ควรกับพลังที่ได้รับมาหรือไม่นั่นจึงทำให้ความขัดแย้งภายในครอบครัวนั้นมันทวีความคุกรุ่นมากขึ้นตามไปด้วยครับ ผมอยากชวนผู้ฟังทุกท่านมาลองมองสถานการณ์ดังกล่าวให้มันลึกมากขึ้นนะครับแม้ว่าบิลลี่เนี่ยจะอายุใกล้ 18 ปีเต็มทีนะครับแต่เขาเองเพิ่งจะได้สัมผัสกับคำว่าครอบครัวเป็นครั้งแรกนั่นจึงทำให้เขาเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับเด็กแรกเกิดครับซึ่งทุกการเติบโตของเขานั้นมันยังต้องการการโอบอุ้มจากพ่อแม่พี่น้องทุกคนในขณะที่เด็กคนอื่นในครอบครัวนั้นใช้ชีวิตแบบครอบครัวมานานกว่าครับและพวกเขาก็กำลังจะก้าวเข้าสู่ความเป็นวัยรุ่นอย่างเต็มตัวพวกเขาทุกคนเนี่ยต้องการพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้นรวมถึงการได้ออกผจญภัยในโลกกว้างพบเจอกับผู้คนหลากหลายหรือกระทั่งกำหนดทุกการตัดสินใจในชีวิตด้วยตัวเองครับ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคงหนีไม่พ้นเฟรดดี้เพื่อนซี้ของบิลลี่ผู้ต้องการสร้างเส้นทางฮีโร่ในแบบฉบับของตัวเองครับแต่บิลลี่ก็รั้งเขาไว้จากเส้นทางดังกล่าวโดยใช้คำว่าครอบครัวมาเป็นเครื่องมือครับ ตัวละครที่สามารถสรุปสถานการณ์ทั้งหมดของบิลลี่ได้อย่างยอดเยี่ยมก็คือแมรี่พี่สาวคนโตของบ้านที่กำลังจะก้าวเข้าสู่การเป็นผู้ใหญ่อย่างเต็มตัวนะครับนั่นจึงทำให้เวลาส่วนใหญ่ของเธอนั้นหมดไปกับการอ่านหนังสือเพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัยครับแมรี่บอกกับบิลลี่ครับว่าชีวิตของทุกคนนั้นไม่ได้มีเพียงแค่ด้านของซูเปอร์ฮีโร่เพียงอย่างเดียวแต่มันยังรวมถึงชีวิตส่วนตัวด้วยเช่นกันนะครับ แม้ว่าเฟดดี้เนี่ยจะออกไปทำภารกิจเพียงลำพัง มันก็ไม่ได้หมายความว่าความรักที่พวกเขามีให้แก่กันนั้น มันจะสูญหายไปครับ หรือหากตัวเธอเองเดินทางไปเรียนมหาวิทยาลัยที่ต่างเมืองเนี่ยนั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะต้องตัดขาดกับครอบครัวแต่อย่างใดครับ แต่ด้วยความจริงที่ว่าทุกคนนั้นล้วนมีเส้นทางชีวิตและการเติบโตตามวิถีของตัวเอง จึงทำให้บิลลี่นั้นเข้าใจครับว่า ครอบครัวนั้นคือการอยู่เคียงข้าง สนับสนุน ช่วยเหลือ หรือกระทั่งผลักดันคนที่เรารัก ไปสู่เส้นทางที่สดใส และก็ปล่อยให้พวกเขาได้เติบโตขึ้นอย่างที่มันควรจะเป็นครับ เมื่อตระหนักได้ดังนั้น บิลลี่จึงเริ่มมองเห็นเส้นทางของตัวเองชัดขึ้น เช่นเดียวกันกับคุณค่าในตัวเองของเขาที่มันถูกบดบังมาอย่างเนิ่นนานนะครับ บิลลี่จึงเลือกใช้คุณค่าเหล่านั้นเป็นพลังในการต่อสู้ตามเส้นทางของตัวเขาต่อไปครับ แล้วก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับ ในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่ 6 คะแนนครับ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดก็คือการหยิบจับช่วงอายุของตัวละครได้อย่างถูกต้อง ด้วยการนำเสนอความสับสนและก็ภาระที่ตัวละครต้องแบกรับในช่วงวัยที่พวกเขายังไม่พร้อมนั่นเองครับ แต่นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับตัวหนังเนี่ยเลือกจะเล่าเรื่องราวแบบสูตรสำเร็จ และก็ยังคงมีบาดแผลให้เห็นอยู่ตลอดทั้งเรื่องครับ ขยับมาต่อกันที่งานสร้างนะครับผมขอให้ไว้ที่ 8 คะแนนครับ ชัดเจนครับว่าชาแซมในภาคนี้ up scale ขึ้นจากภาคที่แล้วอย่างก้าวกระโดดเลยนะครับ โดยเฉพาะในแง่ของงานออกแบบที่มันจัดเต็มทั้งฉากแอคชั่น สัตว์ประหลาด เวทมนต์ รวมไปถึงมังกรด้วยเช่นกันครับ งานหนักแทบทั้งหมดนั้นจึงตกไปอยู่กับแผนก CG ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยพวกเขาก็ทำหน้าที่ได้ดีมากๆนะครับ แม้ว่าจะมีบางฉากที่มันดูไม่เนียนอยู่บ้าง แต่มันก็นับเป็นส่วนน้อยที่สามารถปล่อยผ่านได้ครับ ในส่วนของนักแสดงนะครับผมขอให้ไว้ที่ 6 คะแนนครับ โดยภาพรวมแล้วนักแสดงทุกคนก็ทำหน้าที่ของพวกเขาได้ดีตามมาตรฐานนะครับ บทบาทเด่นนั้นตกอยู่กับแซคคารี ลีวายที่ทำได้ดีพอใช้กับการเป็นฮีโร่ในคราบของเด็กวัยรุ่นนะครับ แต่ในบางจังหวะเนี่ยผมรู้สึกว่าการแสดงของเขามันดูจะล้นเกินไปสักหน่อยครับ ขณะที่แจ็คดีเลนเกรเซอร์ได้รับพื้นที่ให้แสดงความหลากหลายทางอารมณ์มากขึ้น ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ทำได้อย่างไม่เลวนักเช่นกันนะครับ แต่คนที่มีเสน่ห์และก็โดดเด่นจนทะลุจอก็คือเรเชลเซเกลอร์ที่ขโมยซีนได้ทุกครั้งที่เธอปรากฏตัวจริงๆครับ ข้อคิดที่ได้นะครับผมขอให้ไว้ที่ 6 คะแนนครับ แม้จะสอดแทรกประเด็นเรื่องครอบครัว รวมไปถึงการเติบโตของเหล่าตัวละครในเรื่องเอาไว้ด้วยนะครับ แต่ด้วยความที่หนังเนี่ยอัดแน่นด้วยฉากแอคชั่นและก็การเดินเรื่องที่รวดเร็วนั้น มันทำให้ความขัดแย้งต่างๆเนี่ยมันดูเป็นอะไรที่เบาบางเหลือเกินครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อนำเอาความขัดแย้งดังกล่าวเนี่ยมาเทียบกับโลกที่กำลังจะแตกเป็นเสี่ยงๆจากการลุกรานของมังกรและก็วายร้ายทั้ง 3 คนครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับผมขอให้ไว้ที่ 8 คะแนนครับถึงบทหนังจะมีรอยแผลแต่ด้วยงานสร้างที่ยิ่งใหญ่และก็อัดแน่นด้วยฉากแอคชั่นเนี่ยมันก็สามารถทำให้ Shazam! Fury of the Gods เป็นหนังที่ดูสนุกได้ไม่ยากนะครับว่ากันตามตรงก็คือในช่วงครึ่งหลังของภาพยนตร์เนี่ยมันเต็มไปด้วยฉากแอคชั่นแบบแทบจะ non-stop เลยนะครับซึ่งมันก็นับเป็นช่วงเวลาที่เพลิดเพลินดีเหมือนกันครับ จากคะแนนทั้ง 5 ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Shazam! Fury of the Gods ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ 6.8 คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Shazam! Fury of the Gods นะครับ ก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment ในทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Apple Podcast Spotify YouTube Channel รวมไปถึง TikTok ด้วยนะครับนอกจากนี้ทุกท่านยังสามารถเข้ามาพูดคุยกับ Filmment ได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง LINE ครับทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube ได้แล้วครับหากใครชื่นชอบคลิปรีวิวของ Filmment อย่าลืมกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ